พัดพัดทำไมทำไมถาดมันกระดกวะ
เออว่ะ
พี่หยุดก่อนไหม
หยุด
โต๊ะ
อุ้ยโต๊ะบวม
จริงเหรอ
อ้า สวัสดีครับผมโอปป้าเนาะ
ทัชชี่ไม่โยก
เอฟ ซี ทุกคนคอมเมนต์มาบอกว่า อยากให้ผม รีวิวเยลลี่
ลูก
บอล
ลูก
บาส
ลูก
ปิงปอง
ลูก
เบสบอล
ลูก
มีลูกเยอะไปไหม
ฉันยังไม่มีลูก
เนี่ยมุกมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมัน จากคลิปก่อนของเราที่เราทำมานะครับกระแสค่อนข้างดีนะตั้งแต่เยลลี่ลูกตาเยลลี่แตงโมเยลลี่ลูกโลกวันนี้ก็มาอีกแล้วครับผม เชน
เยอะมาก
นี่เป็นไง โอ้คือวันนี้เรารวมลูกต่างๆที่เป็นของกีฬาไว้แต่มีอันนี้แบบว่าแรมากนะครับคือ ลูกเบสบอลเรามีอยู่แค่อันเดียวเท่านั้น
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
หายาก
น้องกูไม่เอาไปกินไง เตรียมไม่ถ่ายคลิปน้องอ่ะบอกมันจับยัดปากยัดปากหมด
โกรธน้องทำไมมิ
ก่อน อย่างที่บอกนะมันอาจจะไม่ใช่ของแท้ของปลอมก็ได้
อืม
มันคือคนละแบรนด์คนละเกรดคนละยี่ห้อเท่านั้นเนี่ยอันนี้นะครับเป็นแบรนด์จากเกาหลีนะชื่ออะไรวะ เอ สซี
เอส ซีเอฟ
เอฟ Sweet Candy Factory เขาว่านี่พรีเมียมมากนะทุกคนอันนี้จากเกาหลีคือลูกละห้าสิบห้าบาทมาดูอันที่รองลงมาครับก็คือทรอรี่นะครับที่คนรู้จักกันทั่วไปนะครับเห็นว่านี่เป็นแบรนด์ของเยอรมันถูกไหมเขาว่าเกรดอันเนี้ยดีกว่า
จริงเหรอ
ใช่อันเนี้ยแพ้เลย ห้าสิบบาทและอย่างสุดท้ายที่เราเจอนะครับวันนี้
เจลลี่จาก
จี
ใช่แล้ว
ลูกละสิบบาท
ต่างกันมาก
อืม มาเราแบ่งมันทั้งหมดหมวดหมู่สามกล่องซุปเปอร์พรีเมียม มาตรฐาน
ราคาถูก
เดี๋ยวผมลองเป็นลูกเบสบอลกัน
เขาลองลูกบาสสีส้มนะคะ
เอ๊ะ
ทำไมแกะง่ายอ่ะ
แย่นะ ฉันแมนพอ
หืม <laughs> เต็มจมูกเลยสับปะรดวะ
ไม่ใช่
เนี่ยกลิ่นเหมือนสับปะรดแต่อันนี้ไม่ใช่อ่ะ
เหมือนโคลา
เอออันนี้ออกโคล่าโคล่าว่ะ อืม
อืม พอละ
ตัวนี้นะคะไส้ข้างในเนี่ยจะเป็นสีโค้กเลยนะ แล้วไส้ข้างในของเขาล่ะ สีอะไร
เข้าไปแล้ว
ท้ายมีอันเดียวด้วยแกไหนแกอยากกินไง อ้าวกินไปหมดเลยคนดูไม่ได้ดูอะไรเลย
ไม่เป็นไรมันก็เหมือนกันอันอื่นแหละ คือเมื่อกี้ที่ผมกินนะครับทุกคนมันรู้สึกเหมือนเป็นรสสับปะรดอะแต่ข้างในมันเป็นแบบไส้หวานๆเดาไม่ถูก
ปีโป้ กลิ่นปีโป้
เออว่ะกินปีโป้อ่ะลอง
ดีที่เขายังเหลือไว้ให้ทุกคนดูแล้วค่ะ
อืม โหอร่อยว่ะข้างนอกรสชาติปีโป้ข้างในก็รสชาติแบบปีโป้ ดีว่ะเนี่ยทุกคนดูสีซอสเขาดิแต่นี่สีซอสเขาจะแบบออกแบบเป็นสี
ใสๆเนาะ
เออใส่ใส่น้ำตาลน้ำตาลอ่ะ มันเหมือนคล้ายๆคล้ายๆกันเลยนะมันโค้งเหมือนกันปะวะ
ใช่
อืม อืม
ไม่รู้ว่าแกชอบ
โคน อันนี้แม่งดีจริงมันเป็นแบบโคล่าเลยครับคนแบบโค้กเลยอ่ะ
ใช่
โหอร่อยมาก กินแล้วสดชื่นมากเนี่ย
ทัชชี่แกเคยมีประวัติเกี่ยวกับการเล่นลูกบาสลูกบอลลูกวอลเลย์ป่ะแกเคยเป็นนักกีฬาโรงเรียนบ้างปะ
เคย ผมเห็นอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะผมมาโดนครูพละนะครับขอร้องเขาจะเขาขอร้องนะให้ไปเป็นนักกีฬาทีม โรงเรียน
โรงเรียน
ใช่ให้แข่งระดับจังหวัดใช่เป็นนักนักบาส
กีฬาอะไร ใช่เหรอ
ใช่ ทำไมฉันตัวไม่สูงใช่ไหม
ไม่ใช่เขาไม่ได้ว่าอะไรเลย
เออ เออกูเตี้ยแต่ว่า
เขายังไม่ได้ว่าอะไรเลยอะ
แต่ฉันอ่ะเป็นคนที่แบบมันเลี้ยงบาสได้เร็วที่สุดดูนะนี่ลูกบาสนะ ผมจะเลี้ยงให้มันเร็วที่สุด โอ้โตแล้วโอ้โตแล้ว โตแล้ว โตแล้ว โอ้โตแล้ว
ทุกคน
มันตัดจัดการให้กูด้วย
เราไปอันต่อไปกันดีกว่า
อันต่อมาครับคือยี่ห้อที่เราคุ้นเคยนะฮะทรอรี่เห็นเขาว่าเนี่ยผลิตจากเยอรมันปะเทียบกับของเกาหลีอะ ของเกาหลีดูสวยกว่าเลยนะเนี่ยทุกคนเห็นว่าตอนเทียบกันแล้วอะรู้สึกว่ากราฟิกของยี่ห้อที่เราคุ้นเคยนะฮะดูไม่คมเท่าไหร่มันจะมีความรูๆแตกๆจางๆแต่เนี่ยสีคมชัดอยู่มากเลยนะ
ฉันไม่รู้ว่ามันคือกลิ่นอะไรแต่มันคุ้นมากเลยอะฉันคิดชื่อไม่ออก
เฮ้ยมันคุ้นว่ะ
คุ้นมากแต่ฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงอะมีผลไม้นิดๆเออ
กลิ่นเปรี้ยวๆเออกลิ่นเหมือนโคลาผสมผลไม้นะฮะเดี๋ยวเรามาลองกินข้างในกัน
ไม่รู้อธิบายยังไงจริงๆทุกคนแต่มันเป็นรสชาติที่คุ้นเคยจริงๆนะ
อืม
แต่เขาไม่รู้จะพูดยังไงอะ
ผลไม้รวมปะ
เออคล้ายๆอย่างนั้นอะ
ข้าวผลไม้รวมผมรู้สึกว่าตัวข้างนอกรสชาติมันยังแปลกๆอยู่นะครับแบบอาจจะมีคล้ายๆยานิดหน่อย
มาอันสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน
โอ้แกะยากมาก
โหแกะยากมากจริง
อ้าเจ็บมือ
แกะไม่ได้วะ
ไม่ได้ ท่านท่านไม่ออกเลยอ่ะ
โอ้โหกิน ส้มเลย
ส้ม
เหนียวมากนะทุกคนเนี่ยคือมันดูดิติดเลยอะแกะได้ไหมเนี่ย มา อ๋อแค่แกะก็อิ่มแล้วอะเฮ้ยกินเมลอน
อื้อหือหอมเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่มีความนุ่มเฮ้ย ข้างใต้กินเหมือนยางอะ
เออกินเหมือนยาง
กินเหมือนพวกพลาสติกยางๆเลย
ที่มันละลายอ่ะทุกคน
เออ
สุดยอด
หืม
อ่ะนี่พี่
อะไรอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
กินอะไรอ่ะมันตุ่ตัว
เฮ้ยมันกินถั่ว
เออมันกินมันเน่าๆอ่ะ
กินเหมือนถั่วเลยอ่ะเขาขอลองเมลอน
จะลองไอ้สีส้มดิ
ใช่ใช่ไม่อยู่ตรงกลาง ทุกคน
นี่ทำอะไร นี่ทำอะไรอ่ะ เมื่อกี้ทำอะไร
ไม่กล้ากินอ่ะขอโทษ
แอบถุยนะ
น้องไม่กล้ากินอันนี้อ่ะ
เอาขึ้นมา ทุกคนผมกัดปุ๊บไส้หายเลย หายไปเลยด้วยดิอย่างนี้ผมรู้สึกได้เลยว่ามันแย่มากคือไส้ของมันครับมันมีความเป็นแบบเม็ดๆของ น้ำตาลอยู่ในไส้อะ
ชอบอะไรอย่างหนึ่งปะ
อะไรครับ
กลิ่นเขา
อืมกินมันดู
ถึงมาก
รสชาติผมว่าไม่ค่อยอร่อย
เฮ้ยอันนี้แบบ texture อะดูแข็งๆหน่อยทุกคน
เออเหมือนลูกชิ้นทุกคนเนี่ยเหมือนลูกชิ้นเลย กลิ่นอะไรวะเนี่ยเน่าจัง มันหวานเยียบหวานมากมันหวานเกินไปคนมันไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคสำหรับผมนะผมว่าโอ้ดูไส้มันดิดูเป็นโพรงลึกอยู่นะ
บี้เขาได้เคี้ยวๆไปนิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็ได้ถุยมันไปแล้วเพราะเขากลัว
โอ้โห
ไงยายชูขึ้นมา
โอ้แต่ความอร่อยทั้งหมดเนี่ยแกว่าไหนดีที่สุด
ฉันต้องยกให้เขาจริงๆเพราะเขาดีทุกอย่างเลยจริงๆ
อืม ใช่แต่จริงๆแล้วเยลลี่อ่ะเกิดมาจากที่แรกในประเทศออสเตรเลียอันเนี้ยทำมาจากฝั่งเยอรมันแปลว่าเขาจะคุ้นเคยกับที่เดิมพวกเอเชียญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเขาทำขนมเก่งไว้อยู่เนี่ยแต่ว่าเขาเลยทำอร่อยกว่า
ใช่เกาหลีทำเจลลี่เก่งมาก
อืมใช่ก็เหมือนเยลลี่ออตเกะเราอะก็แบบ import คอลลาเจนมาจากเกาหลีหรือญี่ปุ่นนะครับ
ใช่แถมยังมีส่วนผสมของ Manuka honey จากนิวซีแลนด์ด้วยนะคะเป็นหนึ่งในน้ำผึ้งที่ดีที่สุดของโลกเลย
ใช่ดูหน้าผมสิ ออร่าไหมล่ะ
หน้าเด็กมากทุกคนเด็กใหม่ชอบกินเจลลี่ปะ
ชอบค่ะพี่
ชอบกินอันไหนมากที่สุด
เออ
ยี่ห้อไหน
เออ
ออะไร
ยัง หมี ที่มันเป็นหมีอ่ะ
ดูมันมันยังไม่เข้าใจเลยยี่ห้ออะไรขึ้นต้นด้วยอลงท้ายด้วยเค
อ๋อ ออโตเค เออ
เราจะลองวัดความมาตรฐานในการขายของเขาว่าแบรนด์เดียวกันอะแต่ละลูกน้ำหนักเท่ากันหรือเปล่า
เฮ้ยเขามีอะไรมาใหม่ๆวะทุกคน
ของเกาหลีนะครับ น้ำหนัก ยี่สิบกรัมของเกาหลีเหมือนกันน้ำหนักเท่ากันไหม
เท่ากันค่ะ
ดู
มีมาตรฐาน
โฟกัสแล้วชอบแค่
เออ
ชัวร์นะ แล้วก็ดูลูกบาสของเกาหลี ยี่สิบกรัมเหมือนกัน เฮ้ยแปลกปลอมสิ่งแปลกปลอม
อะไรอะผมเหรอ
ไม่ <laughs> มันยี่สิบเอ็ดกรัมเห็นไหมความเคลื่อนแค่นิดหน่อยอาจจะมีความเป็นไปได้เพราะว่าความชื้นต่างๆอะไรแบบมันหนักขึ้นอะไรก็ได้
อืมเป็นไปได้
หรือกาวที่มันแปะก็ถ้าห่างกันแค่นิดหน่อยถือว่า
โอเค
โอเค
เยอรมนี
เฮ้ย
ยี่สิบ
เฮ้ยมาตรฐานนะ
ยี่สิบหมดเลยอ่ะทุกคน ยี่สิบหมดเลย
เฮ้ย มาถึงของ สันจัน
สิบเก้า
เก้ากับบาสอีกสี
สิบเก้า
เฮ้ยมีมาตรฐานอ๋ออ๋อ ยังไม่ไว้ใจมัน เฮ้ยยี่สิบเอ็ดว่ะวันนี้เริ่มมาสองนะ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดทำไมนี้มันดูเป็นตุ่มๆ
เออมาตรงนั้นมันมีตุ่มเต็มเลย
พี่ก็ดูดีดิแต่ว่าทำไมฟองอากาศมันเป็นเป็นตุ่มๆสิวๆเต็มเลย การวัดที่หนึ่ง เรียบร้อย ขั้นที่สอง
เอาอีกแล้ว
ไฟตามสไตล์โอปปาโนทาชิโย
เป็นคนที่ชอบเล่นกับไฟ ทุกคนเราจะจับเวลานะคะ การเผาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งนาทีค่ะ ต่อลูก กับอันแพงสุด
สาม
สองหนึ่ง เหมือนแคมบูเร่
แคดเบอรี่
น้องค่อยๆละลายนะคะทุกคนเหมือนน้ำตาล เบรนเบรน
โอ้โห
มันกำลังละลายอย่างช้าๆค่ะ แต่ตอนนี้เหมือนมันจะละลายสุดแล้ว แต่ยังไม่ครบหนึ่งนาทีเลยทุกคนเหลืออีกสิบวิ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อันต่อมานะคะ ขอเยอรมนีสุดฮิตหนึ่ง สอง เริ่ม ชอบตรงความสีฟ้าตรงกลาง
เออ ให้มันเดือดเดือดตุ๊บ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 
ค่อยๆเดือด เรื่อยๆ เรื่อยๆ
ดูเป็นทรงได้นานกว่านั้นเนี่ย
อันนี้งูเป็นทรงได้นานจริง อุ้ยทำไมอันนี้ดูไหม้เร็วจัง
เออกลิ่นไหม้มาก
พัดพัดทำไมทำไมถาดมันกระดกวะ
เออว่ะ
นี่หยุดก่อนไหม
หยุด
โต๊ะโต๊ะบวมเนี่ย
อุ้ยตอบวม
จริงเหรอ
อ้า
โอ้ย
มา
อันนี้
ว้า
มันนานไปอะพี่
แต่ว่าเนี่ยถึงแบบผ่านไปแค่ประมาณยี่สิบวิอ่ะมันมีความไหม้ขึ้นมาแล้วอ่ะเห็นปะแต่เนี่ยหนึ่งนาทีไม่มีความไหม้เลยมาลองอันสุดท้ายดีกว่า ของ จีน
สอง สาม
อืม มาเป็นลูกชิ้น โอ้ยนี่กลิ่นไหม้มาตั้งแต่ต้นแล้วว่ะน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งดูดิมันเป็นลูก
มันเหมือนติดไฟเลยอะ
เออมันทานเลยอะ
เออ เฮ้ยกลิ่นไหม้แรงมาก
นี่กูกินอะไรเข้าไปวะเนี่ย
เหมือนถ่านเลยอะทุกคนสังเกตตรงไฟที่ติดอยู่ในตัวเจลาตินนะคะ
เออ ใช่ มันดูอมไฟเนาะ
เฮ้ยมันเหมือนตอนเราไปเผากระดาษเลยอะ กลิ่นอะ หมดเวลา
โอ้โห ควันพี่
เหมือนเครื่องฟอกอากาศเลยนะ
ควันโคตรเยอะเลยเนี่ยเครื่องเครื่องแบบดีเทคฝุ่นระดับเกือบสูงอะ
ทุกคนมันน่ากลัวมากเนี่ยเขาทำไมเขาถึงไม่อยากกินพวกเนี่ยตอนที่เขากัดไปอ่ะเขารู้สึกว่าเนื้อมันค่อนข้างที่จะเหนียวอ่ะทุกคนมันก็เลยแบบ กลัว
อุ้ย เฮ้ยมันมันเฮ้ยลองพลิกดิทั้ง
อืมมันกรอบกรอบประมาณนี้
อันนี้ก็กรอบอยู่เนาะ
ก็กรอบนะ แต่แค่กรอบไม่เหมือนอันนู้น
เออ
อันนี้ อันนี้
เฮ้ย อันนี้เป็นข้าวน้ำตาลที่แบบยังไม่ไหม้อะ
อันนี้เหมือนน้ำตาลปกติเวลาเรา
ต้มอ่ะ
เออ
ขั้นต่อไปคือการทดสอบความแข็ง เริ่มจากของเกาหลี สาม สองหนึ่ง อุ้ยอุ้ยมันเลื่อนอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย เฮ้ย
หนึบหนึบ
โหไม่เป็นไรเลย โห ใช้ได้นะ ใช่ไหม
ใช้ได้เลย
ยี่ห้อที่เราคุ้นเคย
โอ้ ก็ดูหนึบหนึบ มันคืนตัวว่ะอันเนี้ยพี่
เออมันคืนเร็วอยู่ ลองของจีนนะ อุ้ย อะไรเนี่ย อุ้ย ทุกคน นี่คือบทสรุปของเรา
อันแรกนะคะมันจะ ไม่ค่อยคืนตัวของเกาหลีอ่ะ อันที่สอง
คือกินได้เร็ว
มันจะคืนตัวมากกว่า อันที่สามคือแทบจะไม่แบนเลย
อืม เออใช่จาก feeling การทุบนะครับรู้สึกว่าอันแรกอ่ะมันทุบได้ทุบแล้วมันวุบไป อันที่สองก็วุบไปแต่อันที่สามอ่ะทุบปั๊บมันรู้สึกแบบ มันมันมันไม่ค่อยหนึบ มันเหมือนทุบก้อนอะไรไม่รู้อ่ะแบบ
แข็งแข็ง
ทุบแล้วมันค้างเลยอืมก็แปลว่าสองนี้น่าจะดีสุดมั้ง เรียบร้อยกับการรีวิวเยลลี่ลูกบาสลูกบอลแท้ vs ปลอมใครชอบให้ผมทำอย่างนี้นะอยากให้ผมรีวิวแท้ปลอมเยลลี่ตัวไหนอีกนะถ้ามันยังเหลือในโลกก็ส่งมา มันมันยังเหลือเหรอกลัวเอาทุกเยลลี่แล้วในโลกเนี่ยถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe วันนี้กดกระดิ่งหูกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe วันนี้ไปละแล้วเจอกัน C A M ไงไง
เก๋าเก๋า
ไง คัด
ออร่าของฉันมันแย่ง ออร่าของฉันมันแทง